บูมน้อย
เล่นอย่ากดดันตัวเอง เล่นชิวๆอย่ากดดันแล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะ อย่าคิดว่าตัวเองจะอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ปล่อยทำตัวให้โล่งหัวให้โล่งนะ
เราจะลบเราจะลบไอ้เหี้ย
เอาง่ายๆนะเราแพ้ก็แพ้ด้วยกันอ่ะชนะก็ชนะด้วยกันอ่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ เจ้าของรถขึ้นรถนะ
ขึ้นรถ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 
เมื่อวานจังหวะที่เราเรานอนกันอยู่เยอะมากแล้วเราก็ชะเง้อมองเพื่อนนะ
ใช่เราทำสมองให้เร็วที่สุดนะกันบอกไว้ก่อน
โทรตามไม่กี่อยู่อ่ะยังไม่ได้อ่านแชทนะ
เอาเว้ยเว้ยแต่รู้ว่าสู้
เอาหน่อยเว้ยดารุวะดารุวะสู้ไม่สู้
อ่านะคณะแล้วคณะแล้วคณะแล้ว
ตะโกนไม่ได้แม่ด่า
เอาหน่อยเว้ยดารุวะ
พี่โดนขี้กูทำไงเนี่ย
หน้าแลนแดง
ตะโกนไม่ได้นะครับแม่ด่า
ไหนวะน่ะที่ไหนวะน่ะ
ตรง
ชิปหายแล้วพี่โดมขี้
รอรอก่อนก็ได้ มันสามสิบนาทีไม่ใช่เหรอ
แลนแดงอ่ะไม่ใช่ทางหน้าแลนแดงอ่ะ
มันสามสิบนาที
ไอ้ชื่อโทรหากี่ไม่รับไอ้เบลโหเขาลำอะไรกันเนี่ยไอ้เนฟไอ้ไอ้เบล
แมปแมปแมป
พี่เขียวหน่อยเบลบอกพี่เขียวหน่อย
ไอ้หัวหมีสู้ไม่สู้เว้ยจีออโต้
เอาแม่งให้หมดเอาแม่งให้หมด
ทำขี้อ่ะแล้วกันอ่ะ
เออขี้กับไอ้โดม
แล้วแล้วเราโดมนั่งจับผมอะไรอยู่ปะ
ใช่เราเรื่องเลย
ก็รอรอ
รอก่อนก็ได้รอได้รอได้
มันมันได้สามสิบนาทีนี่รอได้รอได้
ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ยกี่
ไฟยังหน่วงอ่ะ
มันได้ทุก ที่จริงวะ
แมปสองคืออะไรอ่ะ
จุดไฟหน่วงจริง
อะไรคือแมปสองอ่ะ
เราต้องไปตั้งค่าแมปให้เป็นเลขสองก่อน
ไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เข้าไปที่ F เข้าเข้าไป เอฟ สี่ ครับ
เอลเข้าไม่ได้เลยใช่ปะ
เห็นว่าขวามือเปลี่ยนแมปอะแถวขวามือ
แบบสองอันไหนแบบสอง
แล้วจากข้างบนมา
ทำไมแมปกูเปลี่ยนครึ่งเดียวอ่ะ
แบบแบบไหนแบบไหน
แมปที่สองครับ
ผมรอพี่ชายผมอยู่พี่ชายผมกำลังเบ่งขี้
เดี๋ยวให้ไทยคานนำอ่ะ ให้ไทยคานนำไทยคานแข็งอ่ะ
ไอ้สัตว์ถึงก็ปิดเครื่อง อะไรเหรอน่ะปิดเครื่องเลยเหรอน้อง
มาแล้วครับ
ไปมาแล้ว
กด X ทุกคนเลยนะ
ฟังกันก่อนพี่
โดมมายังโดมโดม
อย่าลืมกด X นะมาแล้วพี่มาแล้ว พี่โดมเขาฟังกันคนเดียวพี่เขาไม่ฟังคนอื่นเขาบอก
ไม่เข้าวอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ทำไมต้องเปลี่ยน
ไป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 ครบแล้วไปครบแล้วไปครบแล้วไป
มาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อันนี้เราไปแลนแดงนะ
ไปไปพอๆกันเลย
ค่อยๆไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกันรอเพื่อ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 นไงมันหนักหนักอยู่แล้ว มามามาค่อยๆเดินหน้ามาพร้อมๆกันแต่เราต้องลงพร้อมๆกัน
โต้ด่าหน่อยโต้โต้ด่าหน่อยโต้ไอเบลบอก
นะ
โต้ด่าหน่อยโต้
อ๋อโต้ใช่ไหมโอเค
เขาอยู่ไหนอะ
ไหนอ่ะ
เลยแลน
มาก่อนนะทิศร้อยนะ
ก่อนไหม
มาก่อนนะทิศร้อยนะ
ตรงนี้เหรอ ใช่อีกอีกฝั่งหนึ่งเหรอ อีกข้างหนึ่งอ่ะ
ก็เขาโพสตรงนี้เนี่ยในรูปอ่ะ
ขี่วนดูก่อน
เอาเอาตรงไหน
ประกาศตรงไหนงั้นประกาศลงไอ้ทวิต
โอ้ยเชี่ยถ้างั้นอ่ะ ใน